สาวิตสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมเราจะเป็นผู้ชมอะไรอยู่ผมฟุกฟิกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมกับ map ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นั่นเองนะสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับผมที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับผมเวลศูนย์นะครับหรือว่าเวลยังน้อยอยู่ไม่รู้ว่ารายละเอียดของเกมนี้เนี่ยมันมียังไงบ้างจะมาบอกคร่าวๆแล้วกันนะว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นประมาณไหนนะครับโอเคนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเริ่มเกมมาเนี่ยนะครับผมกดตรงนี้เลยนะครับผมตรง Inventory เลยนะครับที่เป็นรูปกระเป๋าเนี่ยนะครับซ้ายมือนะกดขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีตัวละครบอกอยู่นะครับผมว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีตัวละครอะไรบ้างนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะช่วงแรกที่มันจะให้ตัวละครมานะครับผมมันจะมีโงกุนเป็นร่างแรกเลยนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ตัวนารุโตะนะครับจะมีอยู่ประมาณสองตัวเท่านั้นนะครับมาถึงตอนแรกเนี่ยเราอยากจะให้ทำการสุ่มตัวละครเพิ่มนะครับเพราะว่าไอ้สองตัวที่มันให้มาเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีนะครับแต่ว่าดาวน้อยอยู่นะครับผมมันจะสามารถไปด่านอื่นๆเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับก็นี่เลยนะครับผมตรงในส่วนนี้เลยนะครับที่เขียนว่า summoning นะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมหรือกดตรงนี้ก็ได้นะ summon นะครับกดเข้ามาปุ๊บนะครับมันก็จะเด้งมาตรงนี้เลยนะครับมันก็จะมีโอกาสนะครับผมในการ drop ตัวละครแบบนี้มานะครับผมทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับมันก็จะเปลี่ยนให้เรื่อยๆนะครับผมมันจะมีสองแบบนะครับก็คือมีแบบเพชรนะครับผมเนี่ยสุ่มทีละห้าสิบเพชรนะครับแล้วก็สิบตัวสี่ร้อยห้าสิบเพชรเนาะนะฮะแต่ผมแนะนำให้สุ่มทีละสิบตัวดีกว่าเพราะว่ามันมีโอกาสที่ได้ห้าดาวแล้วก็มีโอกาสได้ตัวอื่นๆด้วยนะครับบางทีแบบว่าสุ่มทีละห้าสิบแบบมันก็จะได้แค่สามดาวนะบางทีบางทีนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงคือ Go Summon นะครับอันนี้เลยคือแบบเราได้ตัวละครจากใน Go Summon มาใช่ไหมมันจะมีการอัพตัวละครได้ด้วยนี่ครับผมสมมุติว่าผมจะอัพตัวนี้แล้วกันอ่านี่เลยนะครับเดกุนะครับสมมุติว่าจะกดอัพตัวละครผมก็จะกดตรงนี้เลยนะครับผม invoke นะครับนี่เลยแล้วมันก็จะมีบอกนะครับว่าเออเราต้องใช้ตัวละครสามตัวนี้สามตัวนี้สองตัวนี้อะไรอย่างนี้เรามีเท่าไหร่อย่างนี้นะครับผมขาดเท่าไหร่นะครับไอตัวตรงที่เป็น Go Summon เนี่ยนะครับผมมันจะเป็นตัวละครที่สามารถเอามาอัพเจ้าตัวพวกนี้ได้นะครับผมมันเป็นบางตัวเท่านั้นนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอามาอัปเกรดนั่นแหละเนาะผมก็ลองไปสุ่มกันดูแล้วกันนะคุณผู้ชมนี่ครับถ้าได้ตัวละครดีๆมาเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยไปได้ไวขึ้นนะคุณผู้ชมนี่ครับโอเคครับถัดมาครับหลังจากที่เราสุ่มตัวละครแล้วนะลองเล่นดูครับตัวละครแต่ละตัวจะมี skill ที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับผมมันจะไม่เหมือนกันนะครับก็ลองไป test test ดูนะครับผมไปหาคลิปใน YouTube ดูแล้วกันว่าตัวนี้มันมีความสามารถอะไรนะครับผมถ้าสมมติว่าเราไม่ทราบนะครับอีกอันนึงนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับที่เป็นรูปของฟันเฟืองนะนี่เลยเรากดขึ้นมานะครับผมมันจะมีเขียนว่า enter code ตรงกลางนี้นะครับก็สำหรับโค้ดเนี่ยนะครับผมเราสามารถไปหาได้จากตามคลิป YouTube หรือว่าใน Google นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Google เนี่ยที่เป็นโค้ดต่างๆเนี่ยไว้ที่ description นะครับใครสนใจนะครับผมลองกดเข้าไปที่โค้ดได้นะครับผมมันจะมีอัปเดตทุกเดือนนะครับให้ใช้เดือนล่าสุดแล้วกันเนาะอย่างสมมติว่าเดือนนี้เป็นเดือนมีนานะครับก็ใช้โค้ดของเดือนมีนานะครับผมก็จะสามารถได้เพชรตรงนี้ด้วยนะครับผมมันจะเพิ่มเพชรตรงนี้ที่เราสามารถเอาไปสุ่ม summon เพิ่มได้นะครับจุดถัดมาที่ผมอยากจะแนะนำก็คือตรงนี้เลยนะครับในส่วนของ Story Mode นะครับ นี่เลยนะครับผมภายในยานก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะครับก็คือเราอยากเข้า map ไหนเนี่ยนี่ก็คือเข้าไปเลยนะครับที่เขียนว่า empty นะแต่ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเพิ่งเล่นใหม่เนี่ยมันก็จะมีตรงนี้นะครับ beginner saga นะครับผมเป็นดาวนาเมกนะก็จะมีเนี่ยให้เราไต่ rank ไปเรื่อยๆนะครับผมถึงหก wave นะครับพอเราชนะฟิเซอร์ได้นะครับผมเราก็มาอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับแล้วก็ถัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับหลังจากที่เราชนะ story mode แล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะได้ตัวละครมาด้วยนะครับอ่าอย่างเช่นด่านนี้มันจะมีบอกอยู่ว่าถ้าเราเล่นด่านนี้มันจะสุ่มตัวละครตัวนี้มาให้นะครับเออมีโอกาส หกสิบ มีโอกาส สามสิบ หรือว่ามีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวละครพวกนี้สามารถไปผสมได้ด้วยแต่ว่าเราจะมาลงลึกกันที่หลังแล้วกันเนาะก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆเนาะก็ลองมาดูนะครับผมสำหรับ Story Mode นะครับก็ถ้าสมมุติว่าเราชนะหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะได้เพชรมาให้เราด้วยนะครับถัดมานะครับผมในส่วนของ Infinity Mode นะครับมันอ่านว่า Infinite หรือ Infinity ก็ไม่รู้นะแต่ผมก็เรียกว่า Infinity แล้วกันนะครับสำหรับส่วนของ Infinity Mode เนี่ยนะครับผมมันจะเป็น wave ให้เล่นหลายๆ wave นะครับคือมี wave มากสุดประมาณหกสิบเอ็ด wave นะครับผมนี่เลยเดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูนะครับลักษณะห้องเนี่ยนะครับผมมันก็จะคล้ายๆกับ Story Mode เลยนะครับเนี่ยก็เป็นแบบนี้เลยแต่ว่าจะมีด่านให้เลือกด้วยนะครับภายในวงกลมเนี่ยนะครับผมถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเล่นหลายๆด่านแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะรู้แล้วว่าเออไอ้รูปเนี้ยมันคือด่านอะไรนะครับก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับตอนแรกผมไม่รู้นะตอนแรกผมก็ไปมั่วเลยนะครับ Infinity Mode เนี่ยนะครับผมหลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับทุกๆสิบ wave นะครับผมมันจะสุ่มตัวพวกนี้มาให้นะครับตัวที่เป็นตัว อี เอ็กซ์ พี นะครับตัว เอ็กซ์ พี เนี่ยนะครับสามารถเอาไปอัพแล้วก็เอามาเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับพวกตัวละครของเราได้นะครับอย่างตอนแรกเนี่ยนะครับผมผมสุ่มไอตัวนี้มาได้ประมาณ สามสี่ ตัวนะผมก็เอามารวมนะครับผมรวมสองตัวรวมตัวเล็กนะครับนี่นะครับผมก็เอาตัวเล็กนะครับมารวมให้เป็นสี่ดาวแบบนี้นะครับแล้วเราก็เอาตัวสี่ดาวสองตัวกับตัวเล็กอีกสองตัวนะครับมารวมเป็นตัวใหญ่นะครับผมเนี่ยตัวห้าดาวแบบนี้นะครับแล้วก็ตัว อี เอ็กซ์ พี ห้าดาวเนี่ยนะครับผมมันสามารถเอาไปอัพนะครับผมตัวละครได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะวิธีอัพตัวละครก็คือตามนี้เลยนะครับเนี่ยสมมุติว่าคุณผู้ชมอยากจะอัพตัวนี้ใช่ไหมเรากดตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วกด feed นะครับผมตรงนี้นะครับกดเข้าไปปุ๊บสมมุติว่าเราจะเอาพลังนะครับจากตัวนี้นะครับแล้วกดไปหนึ่งทีนะครับนี่เลยนะครับสำหรับตัวละครห้าดาวเนี่ยมันจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เยอะมากนะครับเนี่ยจากเดิมประมาณสามสิบเอ็ดนะครับพอเรากดปุ๊บเนี่ยโอ้สามสิบเจ็ดเลยนะครับผมเพิ่มมาถึงหกเวลเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับเราลองไปกดตัวสี่ดาวกันบ้างครับคุณผู้ชมครับเนี่ยกดตัวสี่ดาว อี เอ็กซ์ พี แค่สามสิบสามเองครับมันเพิ่มมาแค่สองเวลเองนะครับหายไปเยอะเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำตัวที่เป็น เอ็กซ์ พี ห้าดาวนะครับผมอัพให้สุดเลยนะครับแล้วเราถึงจะอัพทีเดียวแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะอัพตัวนี้ไปเลยนะครับอัพเบียคุยะไปนะครับผมกด confirm ไปเลยนะครับอ่านะครับผมตรงนี้เราก็จะกินมันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับเบียคุยะได้นะครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับก็สำหรับเรื่องการแปลงร่างกายร่างอะไรอย่างนี้นะก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับผมเนี่ยแต่ละตัวก็จะมีแตกต่างกันไปเนาะนะครับในส่วนอีกอันนึงที่เป็น free coin กับ gem อ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าเวลาผมเข้าไปทีไรแล้วมันค้างตลอดเลยนะครับผมจะแนะนำอีกอันนึงก็คือโหมดตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราเล่นหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะได้ตัวละครที่เป็นห้าดาวมาด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปให้ดูนะครับแต่คุณผู้ชมนะครับผมต้องมีเลเวลขั้นต่ำอยู่ประมาณยี่สิบห้านะครับ เพราะว่าด่านแรกเนี่ยมันเป็นเลเวลยี่สิบห้าเนาะนี่นะครับยี่สิบห้าบวกนะครับ เข้ามานี่นะครับผมแล้วก็เข้ามาตรงนี้เลยนะครับสำหรับใครที่มีตัวละครที่โหดอยู่พอสมควรนะคุณผู้ชมนะครับก็ลองเข้ากันได้นะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเลเวลเยอะขึ้นนะครับก็จะสามารถมานี้ได้นะครับโอเคครับผมคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ใน map กันแล้วนะคุณผู้ชมนะครับอ่าตรงที่เขียนว่า defense เนี่ยนะครับผมก็คือฐานของเรานะคุณผู้ชมนะครับสำหรับตัวละครในด่านนี้มันจะออกมาตรงนี้เว้ย ผมไม่มีตังค์นะครับเราจะสร้างนี่เลยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปอย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับตัวบูมาที่ผมลงตัวแรกเลยนะครับผมมันจะเพิ่มตังประมาณห้าสิบบาทนะครับต่อด่านหนึ่งนะครับผมมันมีประมาณสิบห้าด่านนะผมจะลงเป็นบูมาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ปล่อยไอ้พวกเนี้ยให้มันเดินนิ่งนองนิ่งแกละไปก่อนนะครับเออให้มันแบบได้ใจไปก่อนนะคุณผู้ชมนี่ครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงตัวที่เราต้องการที่จะลงกันนะแล้วก็ปล่อยปละละเลยไปก่อนนะครับเนี่ยพอเราเริ่มผ่านไปหนึ่ง wave นะครับเราก็จะลงตัวละครเพิ่มไปแล้วผมจะลงเป็นตรงนี้ไปเลยนะครับตรงนี้สามารถปรับได้นะครับผมบางตัวเนี่ยมีการโจมตีที่แตกต่างกันนะครับผมจะปรับเป็น strongest นะครับก็คือเหมือนเป็นการสุ่มนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมี skill ที่ทำให้เลือดลดอ่านะครับเนี่ยเลยเนี่ยวิ่งมาถึงนี่แล้วมันก็ตายของมันเองนะครับ เดี๋ยวมันก็จะตายกันไปเองนะครับพวกนี้นะเพราะว่าเลือดมันลดอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดสถานะเลือดไหลอะไรประมาณนี้นะสำหรับตัวละครของผมที่ผมใช้เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะขออัพบูมาซะหน่อยให้เป็น wave ละร้อยนะครับค่อยๆเพิ่มไปคราวนี้ครับบูมาเราใช้ช่วงแรกๆเท่านั้นแหละพอเรามีตังค์อยู่ถึงระดับหนึ่งละเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้แล้วนะครับเดี๋ยวขอลงตัวนี้เพิ่มซะหน่อยโอเค จะได้จัดการสองตัวนี้นะครับตอนนี้เราก็ปล่อยผ่านได้เลยนะถ้าสมมุติว่ามันติดสถานะเลือดไหลเนี่ยนะครับเลือดน้อยๆนะครับเราสบายใจได้เลยว่ามันตายในระหว่างทางแน่นอนนะครับใครที่ติดสถานะเลือดไหลเนี่ยวิ่งวิ่งไประหว่างทางคือตายหมดนะครับ สบายใจได้นะครับโอเคครับเราไปสร้างบูม่ากันต่อครับ เพราะว่าบูม่าเนี่ยจะ spawn ตังให้เรานะครับค่อนข้างที่จะไวเลยทีเดียวนะ ผมก็จะลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้คือศัตรูมันยังไม่โหดมากนะโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึง wave ที่สี่นะตัวละครนะครับผมมันจะมีตัวบนหัวนะครับที่เขียนว่า powerful ด้วยนะครับผมตัว powerful เนี่ยจำเป็นที่จะต้องให้ตัวละครของเราเนี่ยนะครับอัพหนึ่งทีนะครับถึงจะสามารถทำร้ายมันได้นะคุณผู้ชมดูดิตัวละครที่เป็น powerful สามตัวเนี่ยคือผมยังไม่ได้อัพตัวเมื่อกี้ใช่ไหมครับก็คือมันไม่ได้โจมตีสามตัวนี้เลยนะครับผมแต่เดี๋ยวถ้าสมมุติว่ามันวกมานี่นะไอตัวนี้มันจะโจมตีละนะครับเพราะว่าผมอัพมันไปทีนึงละนะครับโอเคครับสร้างตัวละครเพิ่มนะครับผมจะสร้างโบลี่ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับมา wave ที่ห้านะครับผมจะลงโบลี่นะครับไว้ตรงนี้ดักไว้ก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ลงบูม่าเพิ่มนะครับ นี่เลยติดสถานะเลือดไหลไปครับถ้าสมมติว่าเลือดไหลไม่ตายเนี่ยมีโบลี่ตรงนี้จัดการอีกหนึ่งตัวอุ้ยแล้วก็ตอนนี้นะครับผมทางอากาศมาแล้วนะครับมันจะมีตัวละครที่เขียนว่าแอร์บนหัวแบบนี้นะก็คือต้องใช้ตัวละครที่จัดการทางอากาศได้เท่านั้นนะครับอย่างเช่นโบลี่เป็นต้นนะครับผม อย่างตัวนี้มันจัดการทางอากาศไม่ได้นะครับอย่างโบลี่เนี่ยมันเขียนว่าแอร์นะมันเป็นตัวละครที่สามารถโจมตีทางอากาศได้นะครับ เดี๋ยวอัพโบลี่ซะหน่อยนี่ครับตอนนี้รู้สึกว่าตรงนี้จะแลน่าเป็นห่วงอยู่ไม่น้อยอยู่นะ ไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ แต่ก็นิดนึงอ่ะ เออ กลัวมันจะหลุดไปนะครับ ยังดีที่มันเอาวิ่งวนตรงนี้นะ ตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวละครที่เป็น powerful ขั้นสองนะ เราจะอัพตัวนี้ให้เป็นขั้นสองนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็รู้สึกกลัวนิดหน่อย เพราะว่าตัวแอร์มันหลุดมานะ เดี๋ยวผมจะทำการ เอ่อ อัปเกรดโบลี่ตัวนี้นะครับ ให้มันสุดก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่ามีตัวละครที่หลุดมาตรงนี้เยอะมากเลยนะครับ จริงๆมันไม่สมควรที่จะหลุดขนาดนี้หรอก แต่ว่าผมก็เอาไป อัพบูมาหรือว่าอัพตัวอื่นกันซะหมดนะครับ <laughs> มันก็เลยหลุดมาเยอะแบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวรอดู ulti ของมันอีกแค่สามร้อยบาทเท่านั้น นี่ไง โชว์ ulti หน่อยลูก อืม ลงบูมาเพิ่มครับ ดู ulti นะ รอใช้ ulti ทีหายอ่ะบอกเลย ใช้หน่อย ใช้โชว์หน่อยเพื่อน <laughs> ใช้โชว์คนดูหน่อย ใช้หน่อยเพื่อน สิบหกวิ โอ้โห ulti ครั้งหนึ่งนานมาก เดี๋ยวผมจะลงตัวนี้ อ่า นี่ไงดูดิ โอ้โห ulti ทีเดียวคือหายหมดเลยนะครับ รอบตรงเนี้ย เมื่อกี้คุณผู้ชมน่าจะเห็นอยู่นะ เออ นะครับ คือแบบโป้งเดียวหายหมดเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลงเบียคุยะนะครับ ผมไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ เพราะเบียคุยะนี่คือพลังโหดมากดูดิ ลงไป damage อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก อ่ะ ตีไปห้าสิบแล้วกัน แล้วก็อัพเบียคุยะให้เต็มเลยนะครับ แล้วผมจะขออนุญาตอัพบูม่าเพิ่ม อีกนะครับ นี่เลย เพราะว่าบูม่าเนี่ยเป็นตัวที่แบบทำเงินได้ดีมากๆนะครับ เราจะลงเพิ่มไป ลงเพิ่มให้มันเต็มไปเลย เออ จริงๆผมก็ไม่รู้นะว่าแบบคนอื่นเขาจะใช้สูตรไหนนะครับ แต่ผมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ นี่เลยนะครับ เราก็จะมีตัวละครที่หลุดมาอีก <laughs> เรื่อยๆ แต่เรามีโบลี่ตัวนี้แล้วเราก็รู้สึกสบายใจเล็กน้อยถึงปานกลางเลยนะครับผม เออ นะครับ damage โบลี่เนี่ย โอ้โห หกร้อยหกเลยทีเดียวนะครับ แล้วดูตัวละครที่มันเดินมาดิ มีแค่แบบเลือดประมาณร้อยหนึ่ง เนี่ย ร้อยหนึ่งเก้าสิบสามอะไรเงี้ยไม่เยอะมากนะครับ มีตัวนี้ประมาณสามร้อยเนี่ย ก็หายอยู่ดีอ่ะ นะครับ ulti มันสุดอ่ะสำหรับโบลี่นะ อัพเบียคุยาให้เต็มเลยครับ เรียกชื่อเขาถูกก็ไม่รู้ อันนี้เราเกือบเต็มแล้วนะครับ damage แปดร้อยละ ปังโหดูดิ หายอ่ะ รอดูแถวนี้นะ รอดูเบียคุยะ อ่า นี่ไง หืม ใช้ skill ทีคือหายอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวมาอัพโบลี่ตรงนี้ดูหน่อยครับ งึบไปโบลี่แล้วเดี๋ยวรอดูล้อมรอบตรงนี้นะ เดี๋ยวรอมันใช้ skill อีกหนึ่งครั้งนะครับ รอดูพร้อมกันครับคุณผู้ชมครับ จัดการให้คุณผู้ชมเขาได้ดูหน่อยว่านายมีของยังไง อีโอ้โห โป้งเดียวอ่ะดูดิ คือแบบ คือใช้ skill ครั้งเดียวคือหายอ่ะคุณผู้ชมดูดิ หายไปเลยอ่ะ โอเคครับ เรามาอัพบูม่ากันต่อครับ เนี่ยคือตอนนี้บูม่าเราก็ เอ่อ ผลิตตัง spawn ตังได้ระดับหนึ่งแล้วนะ คือเราแทบจะไม่ต้องมาสนใจมันแล้วนะครับผม เนี่ยก็คอยอัพอย่างเดียวนะครับ ผมก็จะอัพให้ตันไปเลยก็ได้ หรือว่าจะไม่ต้องอัพให้ตันก็ได้ ผมจะลงประมาณเท่านี้พอ เพราะว่าตังเราไม่ได้ใช้เยอะแล้วนะครับ ตอนนี้เรา wave สิบสามแล้วนะครับ รออีกด่านหนึ่งแล้วกันนะ เนี่ยคือตอนนี้ไม่มีใครหลุดไปเลยนะครับ เพราะว่ามีเบียร์คุยะดักอยู่นะ แล้วก็มาเจอโบลี่อีกอย่างเงี้ย แล้วดูระยะของโบลี่ดิ มันกว้างมากเลยครับคือแบบไปวนตรงนั้นมายังไงก็ต้องโดนโบลี่แน่นอนนะครับแล้วตอนออกมาเนี่ยก็ต้องโดนเบียคุยะแน่นอนครับพอวนมานู้นถ้าสมมติว่ารอดโบลี่อีกก็มาโดนเบียคุยะอีกมาโดนตัวนี้อีกก็จะมีตรงเนี้ยที่วิ่งมารอดได้นะครับแล้วก็จะมาเจอโบลี่อีกตัวหนึ่ง <laughs> คือแบบ มันเจ็บปวดตลอดทางอ่ะคุณผู้ชมคือโดนโจมตีตลอดเวลานะครับ อืมผมก็คิดว่ามันน่าจะมีโอกาสที่จะชนะได้มากกว่าเนาะโอเคครับเรามาดูความพ่ายแพ้ของศัตรูกันครับคุณผู้ชมครับผมคิดว่ายังไงด่านนี้ผมก็ชนะอยู่แล้วเพราะว่าตัวละครผมมันค่อนข้างที่จะ ดีนะครับ <laughs> wave ที่สิบห้ากันแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ คือ wave สุดท้ายแล้วนะ เป็น wave ที่จะมีบอสออกมาด้วยนะครับนี่เรามาดูตรงนี้กัน ผมนี่อย่างชอบ skill ของโบลี่เลยนะครับ มาค่อนข้างที่จะอลังการดูดิ นี่ โป้งเดียวนะครับอือหือ แล้วก็ปล่อยพลังทั่วทิศเลย นี่ฮะโอ้ดูดิดูเลือดของพวกนี้นะครับ ไม่ทันซะละ เลือดมาค่อนข้างที่จะเยอะนะสำหรับตัวที่วิ่งเร็วๆเยอะใน wave ท้ายๆนะครับตอนแรกก็ไม่ค่อยเยอะโอ้ดูดิตัวละครตัวนึงอ่ะพลัง สองพันห้าร้อย อย่างเงี้ย เนี่ยตัววิ่งอ่ะโอ้โหตัววิ่งพลังพันหนึ่งอ่ะโคตรเยอะอ่ะ ถึงว่านะครับคือแบบมันตายยากอ่ะต้องโดนประมาณสองทีอ่ะถึงจะตายนะตั้งโบลี่ไว้ตรงนี้อีกสักตัวหนึ่งเราอัพอันนี้ให้สุดไปเลยนะครับ นี่เลย มีสตังค์เนี่ยมันก็ดีอย่างนี้นะครับสามารถกดอัพตัวละครได้ทันทีทันใดเลยนะเฮ้ยนี่ไงบอสมาละเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าบอสเนี่ยจะไปได้ไกลหรือเปล่า จากพลัง สองหมื่น นะครับจะเดินได้ไปถึงไหนนะครับสำหรับตัวแรกนะครับบอสก็จะเจอโบลี่ก่อนเลยนะครับนี่เลยโอ้โห มันยิงอะไรไปวะน่ะโอเคครับตอนนี้ลูกกระจอกก็น่าจะหมดแล้วนะเหลืออยู่สองตัว นี่ครับเนี่ยลูกกระจอกหมดแล้วคราวนี้เราก็จะเหลือเป็นบอสมันอย่างเดียวนะครับผมจะทำการอัพตัวนี้นะครับไปแล้วก็เพิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับตัวนี้จะทำให้ ตัวที่ติดสถานะเลือดไหลนะครับมันจะมี damage ตลอดเวลานะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแสงสีชมพูรอบๆนะครับ ตัวเนซึโกะเนี่ยมันจะทำให้ รับ damage ประมาณสามร้อยนะครับในระหว่างวงรอบนี้นะจริงๆเนี่ยมันควรจะลงตั้งนานแล้วแต่ว่าผมก็ลืมนะครับ มัวแต่ไปอัพโบลี่นะครับ หมื่นหกพัน นะครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเรามาดูกันว่า มันจะเดินไปได้ถึงไหนนะครับ สำหรับตัวนี้นะมาเจอเบียคุยะหน่อยครับ เบียคุยะตอนนี้ damage หนึ่งพัน กับอีกสิบสามครับ ตอนนี้เหลืออยู่ หมื่นสองพัน ละ เรามาดูซิว่า หนึ่งหมื่น น่ะมันจะเดินได้ไปถึงตรงนั้นหรือเปล่านะครับเฮ้ยแต่ผมค่อนข้างที่จะกลัวว่ะ อย่าเพิ่มเบียคุยะเข้าไปนะครับ เพิ่มไปให้สุดเลย ไม่รู้ว่ามันผ่านไหมแต่ว่าผมก็จะเพิ่มไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า เออมันก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาเล่นใหม่นะ เบียคุยะไปเพื่อน วงรอบๆเลย ตอนนี้พลังเหลือแค่ สามพันสี่ร้อย ครับคิดว่าน่าจะได้อยู่ สองพันห้าร้อย ละ หนึ่งพันแปดร้อย รอดอยู่แล้วล่ะ เออนะครับ อันนี้คือตั้งกันไว้เฉยมันรู้สึกปลอดภัยกว่านะ มีเบียร์คุยะนะครับ พลังเหลือสองร้อยครับ ชนะแน่ๆ แม่จ๋าบอกเลย สองร้อยเท่านั้น เข้าวงเบียร์คุยะ จะเข้าแล้ว จัดการหน่อยเพื่อน โอเคครับคุณผู้ชมครับ ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ สำหรับ Story Mode นะครับ นี่เลยพอเราจบแล้วนะครับ ผมมันก็จะมีตัวละครมาให้แบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถเอาไปอัพตัวละครอื่นๆได้นะครับ แล้วก็ไปด่านอื่นๆ ถัดไปกันได้นะคุณผู้ชมนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเอ่อ All Star Tower Defense นะครับ แล้วก็ส่วนต่างๆนะครับเอ่อพวกภารกิจนะครับผมเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเล่นหนึ่งครั้งมันก็จะมีภารกิจปลดล็อกมาให้ด้วยนะครับ ก็จะมีอีกเยอะเลยนะครับผมที่เป็นส่วนประกอบอื่นๆนะครับเนี่ยอย่างเช่นของพวกปีกพวกเอ่ออะไรอย่างนี้นะครับที่เราเอาไว้ใช้เอาไว้เล่นได้นะครับผมในเกมนี้ก็เหลืออีกเยอะเลยนะครับผมก็คร่าวๆนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปถัดไปเนี่ยนะครับผมแล้วผมจะมาลงในโหมด Infinity Mode นะครับแล้วก็รีวิวตัวละครนะครับผมเผื่อใครบางคนเนี่ยนะครับผมที่แบบไม่มีตัวละครแล้วก็อยากรู้นะครับว่าตัวละครแบบไหนเนี่ยมันมี skill อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูกันนะคุณผู้ชมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนก็สวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า